ฮอตไม่หยุด ลิซ่าไบร์ท-วิน ติดอันดับสวยหล่อระดับโลก จากการเปิดให้คนทั่วไปโหวตคนดังสวยหล่อที่สุด ของแพลตฟอร์มสื่อออนไลน์อย่าง Special Awards ได้ทำโพลจัดอันดับ Most Handsome and Beautiful in the World ประจำปี 2022 ออกมา ซึ่งตลอดระยะเวลา 2 เดือนที่ผ่านมาค่ะ Special Award ได้เปิดให้คนทั่วไปลงคะแนนโหวตคนดัง ที่แต่ละคนคิดว่าสวยและหล่อที่สุด ซึ่งผลปรากฏว่ามีศิลปินและนักแสดงชาวไทยติดอันดับท็อป 50 ถึง 8 คนเลยทีเดียวค่ะ โดยนักแสดงหนุ่มสุดฮอตวินเมธวิน ที่ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็ติดเทรนด์ Twitter ตลอด ก็ไม่หลุดโผแน่นอนค่ะ ซึ่งก็สามารถคว้าอันดับ 10 มาครอง และทางด้านของน้องลิซ่า Blackpink ศิลปินสาวชาวไทยที่โด่งดังระดับโลก สมาชิกวง Blackpink ก็สามารถคว้าอันดับ 8 มาครอบครองค่ะ ส่วนด้านซูเปอร์สตาร์ชาวไทยอย่างหนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์เรียกได้ว่าฮอตและปังสุดๆ ก็ได้รับคะแนนโหวตอย่างล้นหลามคว้าอันดับ 7 มาครอบครองค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคนไทยทั้ง 8 คน ที่สามารถติดอยู่ในโผ Special Award นี้ค่ะ และมาต่อด้วยความฮอตของน้องลิซ่ากับปรากฏการณ์ Sold Out อีกแล้วค่ะ ซึ่งล่าสุดไม่ว่าจะเป็นบิกินี่ของเซลีนและชุด Cut Out Sleeve Dress Black ซึ่งเป็นเดรสซีทรูแขนกุดสีดำ ที่น้องลิซ่าสวมทับชุดบิกินี่ ก็ได้สร้างปรากฏการณ์ Sold Out ภายในไม่กี่วัน หลังจากที่น้องลิซ่าโพสต์เซตภาพชุดนี้ลงในอินสตาแกรมของเธอค่ะ โดยเฉพาะชุดเดรสซีทรูของแบรนด์ Black Crow ซึ่งแบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์ของเกาหลี และก็ได้รับ direct message จากเหล่าแฟนคลับของน้องลิซ่าอย่างมากมาย จนทางเจ้าของร้านต้องออกมาชี้แจงเกี่ยวกับสินค้าดังนี้ค่ะ เราได้รับคำถามมากมายเกี่ยวกับการขนส่งระหว่างประเทศเมื่อเร็วๆนี้ เราไม่สามารถจัดส่งสินค้าระหว่างประเทศได้ในตอนนี้ แต่เรากำลังดำเนินการเพื่อให้เกิดขึ้นเร็วๆนี้ เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของเราอยู่ระหว่างการเปลี่ยนแปลงปรับปรุง ดังนั้นโปรดติดตามการอัปเดตเพิ่มเติมสำหรับการซื้อใดๆ ส่ง direct message มาหาเรา เราจะคอยช่วยคุณอยู่ตลอดเวลา ขอบคุณทุกคนที่แสดงความรักอย่างมากมาย และนอกจากนี้ค่ะ เจ้าของแบรนด์ยังมารีโพสต์ของน้องลิซ่าลงใน IG Story ด้วยแคปชั่นว่า The Queen wears Black Crow เรียกว่างานนี้ก็ต้องอวยยศให้น้องลิซ่าแบบเต็มที่ เพราะไม่ว่าน้องลิซ่าจะหยิบจับอะไรก็ฮอตและปังสุดๆไปเลยค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของน้องลิซ่าที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ